3 ทนายคนดังฉงนคดีแตงโม ห่วงตายฟรีได้เพราะสาเหตุนี้ ช็อกวงการบันเทิงแตงโม นิดา นักแสดงสาวชื่อดัง พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ กระทั่งพบร่างของแตงโมในช่วงบ่ายของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ และล่าสุดวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ผู้จัดการของดาราสาวได้เปิดเผยถึงสาเหตุ เพราะไปปัสสาวะท้ายเรือทำให้พลัดตกนั้นนายรัชพล ศิริสาคร ทนายความชื่อดังได้เปิดเผยว่า ข่าวแตงโม นิดาที่กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทำให้คนในสังคมเกิดตั้งคำถามเรื่องคำให้การของกลุ่มเพื่อนของแตงโม หากแตงโมเกาะขาเพื่อนเพื่อที่จะพยายามปัสสาวะที่บริเวณท้ายเรือ ขณะสวมใส่ชุดบอดี้สูททำได้จริงหรือไม่ และทำในลักษณะท่าทางใด ตนไม่เชื่อว่าแตงโมจะเดินไปปัสสาวะบริเวณท้ายเรือ เนื่องจากบริเวณท้ายเรือจะเป็นจุดที่ตรงกับใบพัดเรือมองว่าหากจะทำการปัสสาวะกระแสลมจากใบพัดน่าจะทำให้ขณะปัสสาวะต้องกระเด็นเลอะเทอะ และมองว่าหากเป็นบุคคลทั่วไปก็คงไม่น่าจะทำพฤติกรรมดังกล่าว อีกทั้งการที่เพื่อนของแตงโมออกมากล่าวอ้างว่าแตงโมมีการจับขาเพื่อนไว้ขณะทำการปัสสาวะ ในส่วนนี้ตนมองว่าหากเป็นเช่นนั้นจริง แตงโมก็ควรจะจับวัสดุที่แข็งแรงมั่นคงดีกว่าหรือไม่ อีกทั้งหากแตงโมใส่บอดี้สูทขณะปัสสาวะมองภาพไม่ออกว่าเจ้าตัวจะใช้มือแหวกบอดี้สูทเพื่อที่จะทำการปัสสาวะในท่าทางลักษณะไหน ส่วนตัวจึงอยากให้เพื่อนของแตงโมที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ออกมาระบุถึงลักษณะที่เกิดขึ้นให้ชัดเจนกว่านี้ จากที่ฟังคำแถลงข่าวของกลุ่มเพื่อนแตงโม มีการให้การวกวนสลับเปลี่ยนไปมา เช่น ในตอนแรกบอกว่าแตงโมจับขาเพื่อนเพื่อปัสสาวะต่อมาเปลี่ยนเป็นไม่ได้จับขาแต่ไปจับกลาบเรือ และต่อมาเปลี่ยนอีก จึงทำให้คำให้การทั้งหมดนี้ทำให้ตนรวมไปถึงคนในสังคม เกิดความสับสนว่าสรุปแล้วกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์รู้เรื่องพฤติการก่อนเสียชีวิตของแตงโมจริงหรือไม่ตนยังมองว่าบุคคลที่เป็นเพื่อนของแตงโม กล่าวอ้างเป็นผู้ให้แตงโมจับขา ขณะที่ทำการปัสสาวะบริเวณท้ายเรือ ส่วนนี้ตนมองว่าบุคคลดังกล่าวต้องเข้าข่ายในฐานความผิด ฐานประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วย ส่วนปมการสงสัยในคดีรับงานเอ็นให้หรือไม่ ตนในฐานะทนายความไม่สามารถให้ข้อมูลในส่วนนี้ได้ เนื่องจากไม่ได้อยู่บนเรือด้วยขณะเกิดเหตุกรณีนี้จึงเป็นบุคคลที่อยู่ในบนเรือเป็นผู้ตอบคำถามให้ชัดเจน คนที่น่าจะรู้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นผู้จัดการของแตงโม ส่วนนี้จึงต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของตำรวจสืบสวนหาข้อเท็จจริงอีกครั้ง ว่ากรณีที่เกิดขึ้นแท้จริงแล้วมีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ ส่วนของเรื่องการสอบสวนในฐานะทนายความ อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีการสืบสวนคดีดังกล่าวให้แน่ชัดว่า การเสียชีวิตเกิดจากอะไรต่อไป อีกทั้งตนมองว่าการที่ให้พยานในที่เกิดเหตุมาสอบปากคำไม่พร้อมกัน ในส่วนนี้จึงน่าจะเป็นการเข้าหลักการของพยานได้ เพราะหากพยานมาให้ปากคำไม่พร้อมกัน ก็จะส่งผลให้ข้อมูลผิดเพี้ยน และข้อมูลที่ได้จากพยานก็จะไม่ตรงกันกรณีการเกิดอุบัติเหตุก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการเจตนาฆ่าได้ นายรณรงค์แก้วเพชรทนายความชื่อดัง เปิดใจกรณีที่เกิดขึ้น ส่วนตัวหลังได้ฟังคำให้การของกลุ่มเพื่อนของแตงโมที่อยู่ในเหตุการณ์ในขณะเกิดเหตุ ในฐานะทนายความมองว่าหากเป็นตนเองคงไม่กล้าที่จะไปนั่งปัสสาวะที่บริเวณท้ายเรือ จึงทำให้เกิดคำถามว่าขนาดตนเป็นผู้ชายยังไม่กล้า แล้วแตงโมเป็นผู้หญิงและดาราดังจะกล้าหรือ อีกทั้งบนเรือก็มีกลุ่มผู้ชายที่เพิ่งรู้จักกันเพียง3ชั่วโมงหากแตงโมตัดสินใจไปนั่งปัสสาวะบริเวณดังกล่าวจริง เจ้าตัวจะไม่อายหรอ ส่วนนี้ฐานะทนายความจึงไม่เชื่อ และมองว่าเป็นเรื่องที่แปลก เนื่องจากเรือที่ว่าก็ไม่ได้แล่นอยู่ในสระน้ำ แต่แล่นอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีคลื่นและเรือวิ่งผ่านกระทบตลอดเวลา จึงเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก หากจะไปนั่งปัสสาวะบริเวณท้ายเรือดังกล่าวที่มีขนาดเล็ก และวิ่งด้วยความเร็วสูงทำให้เมื่อตนลองนึกภาพตามจึงนึกไม่ออกว่าหากแตงโมไปนั่งตรงนั้นจะทำอย่างไรต้องใช้มือทั้งสองข้างจับขาเพื่อนไว้อยู่ได้อย่างไร จึงคิดว่าเป็นไปได้ยาก ซึ่งหากจะลองคิดตาม หากแตงโมจะทำท่าในลักษณะดังกล่าวได้จริง เจ้าตัวคงต้องเป็นนักยิมนาสติก เพราะลักษณะท่าปัสสาวะไม่ได้เป็นท่าปัสสาวะแบบปกติที่ผู้หญิงปกติทำกัน ทั้งนี้ตนจึงอยากให้คุณแซน เพื่อนของแตงโม สาธิตลักษณะการปัสสาวะให้ดูว่าแตงโมทำลักษณะท่าปัสสาวะแบบไหน จะได้รู้ว่าจุดดังกล่าวสามารถปัสสาวะได้จริงหรือไม่ ในขณะที่ใส่ชุดแบบนั้นตนยังมองว่าหากเป็นเพื่อนจริง หากรู้ว่าเพื่อนตกน้ำ สิ่งแรกที่จะทำก็คือ ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบโดยเร็ว ไม่ใช่กลับบ้านกันไปนอน แล้วค่อยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาทำการช่วยเหลือ กรณีการเสียชีวิตที่เกิดขึ้น ตนมองว่าไม่มีเพื่อนที่ไหนทำกัน พร้อมทั้งอยากให้ทางตำรวจ เอาเส้นผมของผู้ที่อยู่บนเรือทั้งหมด 5 คน ไปตรวจสอบหาสารเสพติดว่ามีหรือไม่ และโทรศัพท์ของแตงโม มีคนลบข้อมูลหรือไม่ เพราะหากมีคนลบข้อมูล แสดงว่าบุคคลที่ลบข้อมูลจะต้องมีความกังวล หรือว่ากลัวอะไรบางอย่าง เพจทนายคลายทุกข์ของทนายเดชาได้กล่าวไว้ว่าลองฟังคลิปนี้ดูนะครับ ผมพูดไว้ชัดเจนหมด พยานในคดีที่อยู่ในเรือลักษณะการให้สัมภาษณ์อาจไม่เป็นประโยชน์ต่อแตงโม เพราะไม่ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของคนขับเรือ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาล เมื่อขึ้นศาลแล้วอาจจะมีข้อสงสัยตามสมควรให้ศาลยกฟ้องได้ คดีนี้ผู้ต้องหาเป็นคนมีฐานะทางการเงินสูง มีที่ปรึกษาเป็นทนายความที่มีความรู้และประสบการณ์ ดังนั้นคดีนี้ตำรวจต้องทำงานให้เต็มที่ มิฉะนั้นแตงโมอาจตายฟรีได้ เป็นห่วงอย่างไรก็ตาม ทนายเดชายังได้ตั้งข้อสังเกตความสัมพันธ์ระหว่างกติกและแตงโม ลั่น ถ้าเพื่อนผมตาย ผมคงไม่มาพูดเรื่องขาดรายได้ ไม่คิดว่าจะออกปากจากคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นเพื่อน ในส่วนของสังคม คนก็มองว่าการพูดสะท้อนธาตุแท้ คนที่แถลงข่าวในวันนี้ คุณมีความรักให้กับแตงโมบ้างหรือไม่ ซึ่งการแสดงความคิดเห็นในลักษณะตั้งคำถามแบบนี้ จะมาฟ้องร้องไม่ได้ เพราะมันไม่สามารถฟ้องเราได้ เพราะคำพูดที่แถลงข่าวเป็นสาธารณะ การที่คนจะตั้งคำถามว่าเป็นเพื่อนจริงหรือไม่ รักแตงโมบ้างหรือไม่นั้น มันไม่ผิด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com